ซึ่งขั้นตอนในการไปศาลนะคะเพื่อนๆ อันดับแรกเลย เราจะต้องรู้แล้วว่าเป็นศาลของที่ไหน ซึ่งก็จะมีระบุให้เพื่อนๆทราบตรงหน้าหมายเรียกค่ะ มุมขวาบนสุดของกระดาษจะระบุเลยว่าเป็นศาลของที่ไหน พอเพื่อนๆรู้แล้วว่าศาลที่ไหนใช่ไหมคะ ทีเนี้ยเพื่อนๆก็จะต้องเตรียมตัวไปศาลและอันดับแรกเลยเวลาไปศาลปุ๊บเอกสารที่เพื่อนๆได้รับถือไปศาล สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะ วันนี้ฟิล์มจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการเตรียมตัวไปศาลนะคะ ว่ามีขั้นตอนยังไงบ้าง และต้องเตรียมตัวยังไงไปศาลค่ะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ ฟิล์มก็ต้องฝากเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม Modern Law Channel ด้วยนะคะ ค่ะ จากต้นคลิปนะคะ ที่ฟิล์มบอกเพื่อนๆว่าวันนี้ฟิล์มจะมาแนะนำเพื่อนๆว่าขั้นตอนในการไปศาลมีขั้นตอนยังไงบ้างค่ะ ค่ะ ก็จะยกตัวอย่างเช่น ในกรณีที่เพื่อนๆถูกฟ้องแล้วได้รับหมายเรียกทีนี้ก็คือโดยปกติคนทั่วไปอะค่ะที่ไม่เคยมีคดีมาก่อนจะไม่เข้าใจเลยว่าเราได้รับหมายศาลแล้วเราต้องไปยังไงต่อค่ะ คืออันดับแรกฟิล์มก็จะบอกก่อนว่าสำเนาคำฟ้องที่เพื่อนๆได้รับอะค่ะ เพื่อนๆจำเป็นต้องไปปรึกษาทนายความนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆจะได้รู้ว่าขั้นตอนต่อไปเราต้องดำเนินการอย่างไรค่ะ แล้วทีนี้สมมุติว่าเพื่อนๆมีทนายความไปด้วย อันนี้ก็จะสบายแล้วในขั้นตอนการไปศาลก็จะมีทนายความประจำตัวของเพื่อนๆแนะนำเพื่อนๆว่าจะต้องทำยังไงบ้างค่ะ แล้วในกรณีที่เพื่อนๆไม่มีทนายเพื่อนๆก็จะสงสัยแล้วว่า แล้วเรายังต้องไปศาลไหมแล้วต้องไปทำอะไรต่อ โดยปกตินะคะ เวลาที่เพื่อนๆถูกฟ้องมา ก็จะมีหมายเรียกกับสำเนาคำฟ้องแนบมาด้วยกัน เจ้าพนักงานเดินหมายก็จะไปปิดให้เพื่อนๆที่บ้านนั่นแหละค่ะ ทีนี้เพื่อนๆได้มันก็จะมีวันนัดของศาลค่ะ ว่านัดเพื่อนๆไปทำอะไร นัดวันไหนกี่โมง อันนี้ก็คือเพื่อนๆจะต้องไปศาลนะคะ ซึ่งขั้นตอนในการไปศาลนะคะเพื่อนๆ อันดับแรกเลย เราจะต้องรู้แล้วว่าเป็นศาลของที่ไหน ซึ่งก็จะมีระบุให้เพื่อนๆทราบตรงหน้าหมายเรียกค่ะ มุมขวาบนสุดของกระดาษจะระบุเลยว่าเป็นศาลของที่ไหน พอเพื่อนๆรู้แล้วว่าศาลที่ไหนใช่ไหมคะ ทีเนี้ยเพื่อนๆก็จะต้องเตรียมตัวไปศาลและอันดับแรกเลยเวลาไปศาลปุ๊บเอกสารที่เพื่อนๆได้รับถือไปศาลด้วยค่ะ แล้วก็บัตรประชาชน เวลาเพื่อนๆไปศาลนะคะ ด่านแรกที่เพื่อนๆจะเจอก็คือพี่เจ้าหน้าที่รปภหน้าศาลค่ะ คือเขาจะต้องมีการตรวจคัดกรองก่อนที่เพื่อนๆจะผ่านเข้าไปในศาล พอเพื่อนๆผ่านจุดคัดกรองของพี่เจ้าหน้าที่รปภไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เพื่อนๆจะต้องมารู้แล้วว่าเราจะต้องไปที่บัลลังก์หรือที่เรียกว่าห้องพิจารณาคดีนะคะ ทีนี้เพื่อนๆจะรู้ได้อย่างไรว่าคดีของเพื่อนๆอยู่ในห้องพิจารณาคดีที่เท่าไหร่ เพื่อนๆจะต้องไปดูที่ตารางนัดความประจำวันนะคะ ซึ่งหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าใบลอย มันจะมีติดอยู่ตรงบอร์ดประจำศาลนะคะ ว่าวันนี้ช่วงเช้ามีคดีอะไรบ้าง อยู่ที่บัลลังก์ไหน คู่ความชื่ออะไร เลขคดีเท่าไหร่แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะบอกว่าช่วงบ่ายมีคดีอะไรบ้างค่ะ พอเพื่อนๆรู้ว่าคดีของเพื่อนๆอยู่ที่บัลลังก์ไหน เพื่อนๆก็เดินตรงไปที่ตรงนั้นเลยค่ะ ทีนี้ถามว่าไปถึงแล้วคือรออยู่ข้างหน้าห้องได้ไหมไม่ได้นะคะ จะต้องเปิดประตูเข้าไปในห้อง ซึ่งก็จะมีพี่เจ้าหน้าที่หน้าบัลลังก์นะคะ นั่งอยู่ในห้องพิจารณาคดีนั้น ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่จะรับเรื่องของเพื่อนๆนั่นแหละค่ะว่า วันนี้เพื่อนๆมาคดีอะไร มาติดต่ออะไรเป็นฝ่ายโจทก์หรือจำเลยจะต้องแจ้งให้เขาทราบว่าเรามาถึงศาลแล้วนะพอเพื่อนๆติดต่อพี่เจ้าหน้าที่แล้วนะคะว่าเรามาแล้วเรามาคดีนี้ขั้นตอนต่อไปค่ะก็คือนั่งรอในห้องพิจารณาคดีก็ได้ค่ะถ้าสมมุติว่ามันมีที่นั่งก็คือนั่งรออยู่ในนั้นได้เลยแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีที่นั่งก็ออกไปรอหน้าห้องได้ค่ะพอถึงคดีเราพี่เจ้าหน้าที่หน้าบัลลังก์ก็จะเดินออกไปแล้วก็เรียกเราเข้ามาในห้องพิจารณาเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าจะต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเวลาที่เพื่อนๆนั่งอยู่ในห้องพิจารณาจะมีข้อห้ามนะคะเรื่องของการปฏิบัติตัวในห้องพิจารณาค่ะคือจะมีคำเตือนค่ะระบุไว้ชัดเจนเลยว่าห้ามถ่ายรูปในห้องพิจารณาห้ามบันทึกเสียงห้ามโหวกเวกโวยวายคือจะเป็นข้อปฏิบัติภายในห้องพิจารณานะคะถ้าเพื่อนๆฝ่าฝืนคือมีโทษนะคะเป็นการละเมิดอำนาจศาลค่ะทีนี้จะมีกรณีที่ถ้าเพื่อนๆนั่งอยู่ในห้องพิจารณาแล้วท่านผู้พิพากษาขึ้นบัลลังก์ทีนี้เพื่อนจะต้องยืนขึ้นนะคะแล้วก็ทำความเคารพท่านผู้พิพากษาซึ่งโดยปกติพี่เจ้าหน้าที่หน้าบัลลังก์ก็จะแจ้งนะคะว่ารบกวนปิดเสียงโทรศัพท์ด้วยนะท่านผู้พิพากษากำลังจะขึ้นนั่งพิจารณาคดีแล้วพอท่านขึ้นพิจารณาคดีเราก็จะต้องยืนขึ้นแล้วก็ทำความเคารพนะคะหลังจากที่คดีของเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วยกตัวอย่างเช่นมีการทำบันทึกตกลงหรืออะไรก็ตามในศาลนะคะทีนี้การยืนยันว่าเพื่อนๆมาศาลจริงคืออะไรไม่ใช่การถ่ายรูปกับศาลนะคะไม่ได้นะคะสิ่งที่จะยืนยันเพื่อนๆว่าคดีของเพื่อนๆเสร็จสิ้นในการกระบวนพิจารณาในวันนี้เรียบร้อยแล้วก็คือการเซ็นรายงานกระบวนพิจารณาคดีนะคะซึ่งในรายงานกระบวนพิจารณาคดีก็จะมีระบุว่าในวันนี้เพื่อนๆมาทำอะไรในศาลก็จะระบุไว้หมดแล้วก็จะระบุว่านัดหน้านัดวันที่เท่าไหร่นัดมาทำอะไรค่ะค่ะและในส่วนของการแต่งกายไปศาลนะคะจะต้องบอกไว้เลยว่าเราจะต้องแต่งกายสุภาพเรียบร้อยนะคะสุภาพเรียบร้อยนี่หมายถึงอะไรไม่ใช่ว่าใส่สายเดี่ยวกระโปรงสั้นเลยแบบนี้ไม่ได้นะคะมันไม่เรียบร้อยเพื่อนๆจะต้องใส่กางเกงขายาวเสื้อสุภาพที่ไม่โป๊นะคะในส่วนของรองเท้านะคะแนะนำเพื่อนๆใส่รองเท้าหุ้มส้นนะคะไปจะดีที่สุดเพราะว่าเห็นบางท่านใส่รองเท้าแตะไปคือต้องบอกว่าบางศาลนะคะเขาจะยังไม่อนุญาตให้สวมใส่รองเท้าแตะเข้าไปในห้องพิจารณาค่ะค่ะแล้วก็ข้อห้ามข้อสุดท้ายนะคะเพื่อนๆไม่ควรพกของมีคมหรืออาวุธใดๆไปศาลนะคะอะไรที่เป็นของมีคมคือห้ามเอาไปทั้งหมดนะคะเพราะว่าเพื่อนๆจะไม่ผ่านด่านตรวจจุดคัดกรองของพี่เจ้าหน้าที่รปภแล้วก็อาจจะมีคดีด้วยค่ะและนี่ก็คือขั้นตอนการเตรียมตัวไปศาลนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะฟิล์มก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้ในการเตรียมตัวไปศาลนะคะไม่มากก็น้อยถ้าเพื่อนๆได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงาน Modern Law ด้วยนะคะหรือถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยในการไปศาลอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะหรืออยากปรึกษาสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ด้านล่างนะคะจะมีน้องแอดมินคอยนัดเวลาปรึกษาให้ค่ะแต่ฟิล์มต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าถ้าจะปรึกษากับทนายจะมีค่าใช้จ่ายนะคะสามารถนัดเวลาปรึกษากับน้องแอดมินได้เลยค่ะท้ายนี้ฟิล์มก็ต้องขอฝากเพจ Facebook Modern Law Modern Law Academy Law Talk และ Modern Law Podcast ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ